อย่าถามยาวเกินไปนะคะ แนะนำถามคำถามภายในสองบรรทัดนะคะ หรือว่าบรรทัดเดียวก็ได้นะคะ คุณมอสจะได้ทำงานเร็วนี้ไหมคะ คุณมอสนะคะ จะได้ทำงานเร็วนี้ไหม เป็นความคิดฝันของคุณนะคะ อาจารย์เชียร์ให้เป็นความจริงนะคะ แต่ดวงมันยังบอกว่าเป็นความคิดเป็นความฝันของคุณอยู่นะคะ ว่าอยากจะได้ทำงานนะคะ คอยจะขอให้ตั้งใจหางานไปนะคะ อาจารย์เชียร์ให้ได้งานเร็วๆนะคะ ออมสามีรู้สึกยังไงกับออมคะ ออมนะคะ สามีไม่รู้คุณกับเขาเอ่อโกรธอะไรกันหรือเปล่า แต่ว่าสามีเขาบอกว่าเอ่อความรู้สึกของสามีนะคะ เป็นไพ่ที่รู้สึกว่าอยากจะกลับมาคืนดี